ขัดฝันเกิดฉันฝันว่าพ่อไว้ตายนี่โอ้ย
นำรถ
โอ้ยอายุออกแน่นอน
อายุคักๆโลดว่าติ
ล้านเปอร์เซ็นต์บ่บ่เป็นร้อยได้ถ้าฝันตายพอ
โอ้ เอาเป็นล้านเลยติแม่
เอาเป็นล้านได้ขันฝันว่าตาย
ตัวสวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับตามแนวทางโค้งสุดท้ายของแม่หยัดครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่าคลิปแรกออกไปนะครับเนาะของแม่หยัดเพิ่นฝันได้แค่เลขสองตัวครับ เอฟ ซี ครับก็มีอ่าเก้าศูนย์กับเจ็ดหกครับบัดนี้สิมาตามว่าคุณแม่เพิ่นฝันอีหยังแน่หรือเพิ่นสิมีเพิ่มเติมบ่หรือว่าสิมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าสิมีตัวใดเข้ามานะครับเนาะไปตัวเลขต้องไปฟังคุณแม่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังเด้อครับเด้อเพราะว่าคุณแม่ก็นั่งขายแล้วนะครับเนาะเอาไปหาคุณแม่กันครับบัดนี้ครับเออสวัสดีครับแม่ครับผม
สวัสดีค่ะ
อันคุณแม่แรกๆนี่แม่ฝันจังไดก่อคือมีเก้าศูนย์กับหกเจ็ด
อันแรกๆนี่
อืม
เลขเก่งจ้ะ
โอ้เป็น
บ่บ่บ่ได้ฝัน
บ่ได้โอ้นึกว่าเป็นเลขฝันเลขเก่งติ
จ้ะ
แม่เลยเอาไปเสี่ยงบ่บัดนี้เฮ้ยจังไดแม่ได้เอาเสี่ยงเบิ่งบ่
เสี่ยงเบิงอยู่แต่ว่าก็ฝันนั่นฝันว่าได้ได้ได้ฝนตกห่ำละบัดนี้ได้ไปได้ไปขับรถแมคโครพุ่นแม่
โอ้
บ่ไหว
ฝนตกข้ามไปขับพอรถอีก
เออขับขับแมคโครแม่ขับไปบัดเอามันเป็นหยังมัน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 เลยติดน่ะนะ
เออ
พอดีฉันเลยแล้วมึงเอาแมคโครมัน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 มีสองแขวไปเลยซุ่มกรีดร่องอะนะกรีดกรีดร่องอ้อยน่ะนะ
เออ เออเออ เออ
เอาแต่ยังคือมันมันมันลอยร่องแขวเดียวนะ
อ๋อฝังดินลงแถวเดียว
จ้ะบาดนี้ก็เฮ็ดเฮ็ดแมคโครอยู่บัดนี้พอดีแฟนเก่ามาไหมเลขตัวเก่าก็สิบ่มีอีกอยู่ติ
อ๋อ อ๋อจักแล้วแหละแม่
แฟนเก่า
มันก็บ่แน่ละเลขตัวเก่ามันมีฮอดสี่ฮอดหกพุ่นดิ
แต่แต่เรา แต่เราแต่เราซื้อหนูนะฝันเห็นเราย่ำใดหนึ่งมี
เราอายุจักปีแม่
ฮะ
เราอายุจักปี
อายุหกหกหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด
จ้ะ
เอ้ามันก็แม่นน่ะตัวนี่แต่นะตัวแรกก็ได้
จ้ะแม่นแม่นอยู่จังว่าเอ้า
อืมตั้งแต่คลิปแรก
ฉันเลยว่าเอ้ามันสิบ่ออกลางบ่
อืมครับ
แต่เก่าขัดฉันฝันเจียวหันมันออกแต่เก่ามันออกพศเดี๋ยวนี้มันมาออกมันเปลี่ยนออกอายุแม่พศเราเก้าสิบเก้า
อ๋อ อ๋อ
พศเก้าสิบเก้าแฟน
อืม
มันเก้านะ
ครับผม ครับบัดนี้แม่ก็เลยว่า
อันนี้
ได้สองตัวแล้วคงสิมีมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งแม่นบ่
จ้า
เพราะว่าแฟนเก่ามา
จ้า
อืมแฟน
ก็เลยว่าหนึ่ง
หนึ่ง
เลยเลยวันหนึ่งมาเพิ่ม
หนึ่งมาเพิ่ม
อืมกับศูนย์ศูนย์อีหลีศูนย์อีหลีศูนย์อีหลีศูนย์หรอ
แม่แม่เป็นยังคือศูนย์ได้ศูนย์
อ่านไปฝันไปไปเห็นน้ำไหลน่ะจ้ะน้ำน้ำคลองบักไงไหลลวดลัดลวดลวด
โอ้หลังจากแม่เฮ็ดแม่โคแล้วแม่เล่น
เออ
ลงไป
โอ้อันนี้อันอันนี้ฝันแม่โคแล้วก็จบจบท่านนั้นมือรุ่นฝันฝันฝันไปอีกย่างไปอีก
อ๋อ
ไปพ่อน้ำไหล
อืม
บัดน้ำมันคุณ
อ๋อ
ตามหน้าที่เก่าก็คือศูนย์แน่นอนชั่ว
เออเอาน้ำมันคุณน่ะ
จ้ะ
นึกว่าศูนย์ว่าผู้ใดมาเฮ็ดน้ำคุณ
บ่บ่มันมันมันเป็นศูนย์เองถ้าถ้าเหตุฝันเห็นน้ำ
อ๋อมันเป็นศูนย์
ไหลมากคุณๆนะ จะเป็นศูนย์ลัทธิฉันจ้ะ
อืมอ๋อกะกะ
ก็เรียกว่าศูนย์ชั่วว่าสิซื้อไล่ศูนย์เบิดหมดแล้ว
อ๋อน้ำคุณก็ศูนย์หนึ่ง
นั่นแหล้ว
โอ้แม่ก็เลยว่ามันสิเป็นหนึ่งมาเพิ่มอีก
พูด จ้า
เพราะว่าศูนย์นี่ให้ไว้ตั้งแต่แรกว่าเก้าศูนย์หนึ่งวันเอ่อแต่คลิปแรกเนาะ
จ้าจ้าจ้า
อืมแม่ก็เลยว่าเอ่อน้ำน้ำมันไหลมา
จ้า
อืม น้ำนี่ตีเป็นหนึ่งว่าติ
จ้า
อืม งวดเอ่อคลิปแรกเขาบ่ได้เอาหัวขึ้นหัวลงให้เนาะ
จ้า
อืมงวดนี้แม่สิฟันธงให้เลยบ่งวดนี้
โอ้งวดนั้น โอ้ยงวดงวดนั้นเนาะเว้าแล้วก็ได้เนาะงวดเก้าหกเนาะ
อืม ครับ อืม
เออฉันก็เลยมามามาซ่อมเบิ่งลัทธิฝันนี่โอ้
อืม
แสดงว่าพ่อใหญ่นั่นสังกะสียังน้อยๆคันแม่นเพิ่นลงเบิดหันออกเก้าหกแดงงวดนั้นนะ
อ๋อครับ
มันเลยออกหกหกนะ
อืมอืมอืม
ฝันฝันฝันว่าเขาเจ้ามั่งมั่งเฮียน
อ๋อ
มั่งเฮียนลงมากองไว้ลุม
เออ
เออ บัดนี้ฉันก็เลยว่าอันก็พอไว้เก้าหกจังได้ก็ออกลางอ่ะนะ
เออแต่ว่าเราบ่เอา
บ้านเลขที่เพิ่นเก้าหก
เออเราบ่เอาหัวขึ้นหัวลงเนาะ
จ้ะ
เราเอาแต่เก้าหกอย่างเดียว
บ้านนี้บ้านนี้มาสังเกตที่ที่เลขออกแล้วสังเกตเบิ่งโอ้พ่อใหญ่ที่เรามั่งสังกะสียังน้อยๆเราบ่ได้ลงมา
เออ
เขาบ่ได้เอาลงมาเบิด
เออ
ถ้าเขาลงมาเบิดมันสิออกเก้าหกอยู่
โอ้ครับผมอืม มันก็ได้เหลืออยู่สังกะสี
จ้า
เราก็เลยบ่เอาหัวลงหมด
จ้า
อืมเอาหัวลงตัวเดียว
หัวลง
<laughs> เลยได้เก้าหกหกเก้าแต่ว่าหกหกบ่ได้เอาลงไว้ให้
อืมมันออกหกหก หกหกบ่ได้เอาลงไว้ให้งวด
ครับอืม
งวดนี้เอาลงไว้ให้
โอ้งวดนี้เอาลงไว้พร้อมติแม่
งวดนี้เอาลงไว้ปลอมหกก็หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันเนาะคันแม่นผู้ซื้อมันบ่ล่ะ
อืมครับฟัน ครับแต่ว่า
กับกับแปดกับสามนี่ล่ะ แปดกับสามก็ตัวเดียวกันเด้
เอา โอ้ยนี่แม่คนละตัวดิ
บ่อันงวดงวดนั้นนั่น งวดนั้นหลานชายบอกเลขอัน อันสี่สี่สามมันออกสี่แปดเนาะ
เออ มันก็คนละตัวได้แม่
เขาว่าเขาว่าแปดกับแปดกับอันสามเนี่ย
บ่มันคนละตัว
มันคนละตัวเลย
เอาคนละตัวแม่เฮ็ดจั่งใดมันก็คนละตัว
มัน คนละตัวมันมันแยกแยกคือกันเขาคือเขาเขาเขาคือวางเสนอ
อืม ออกถ้าบ่คันเขาเจ้าซื้ออั่นลอตเตอรี่อั่นได้หกซื้อหกเก้ามันออกหกหกมันก็ถือก็ได้ตัวสนั่นเนาะ คนละตัวแม่อืมอืมคนละตัวอืมอืมเออเฮาน้องเฮาสิเอาหัวขึ้นหัวลงเท่านั้นน่ะมันค่อยแม่น
จ้า
อืมแต่สามกับแปดก็คนละตัวคันก็ซื้อสามแปด
อืม
มันออกสามสามเขาก็ได้อันตัวพวกซื้อสามแปด
โอ้แต่ว่าอันถ้าถ้าถ้าข้อค่อยค่อยอยู่เดี๋ยวนี้คันแม่นนั่นฝันว่า ฝันว่าคนตายนี่สิซื้อหนักเติบอยู่เด้ค่อยอยู่ค่อยค่อยค่อยความฝันอยู่นี่
อ๋อ ครับผม
ถ้าคนตายนี่โอ้ยชั่วเลย
คนตายไส
ถ้าฝันว่าผู้นั้นตายยังสิชั่ว
โอ้
ชั่ว
คันไปฝันเห็นเขาเจ้าตายจังซี่
เออคันฝันเกิดฉันฝันว่าพ่อไว้ตายนี่โอ้ย
นำรถ
โอ้ยอายุออกแน่นอน
อายุคักๆโลดว่าติ
ล้านเปอร์เซ็นต์บ่บ่เป็นร้อยได้ถ้าฝันตายพอ
โอ้ เอาเป็นล้านเลยติแม่
เอาเป็นล้านได้คันฝันว่าตาย
ปาดตัว บัดนี้งวดนี้แม่ก็เลยฟันธงเลยว่าเพราะว่าเลขมันมีเพิ่มคือน้ำไหลมาหา
จ้า จ้า
อืมแม่ฟันตัวใดแม่ฟันธงตัวใด
กับมักพี่แล้ว หกศูนย์หนึ่งนี่แหละ
หกศูนย์หนึ่ง
จ้ะ
เพราะว่าแฟนเก่าก็มาหา
จ้ะ
ก็คิดว่าหกนี่ยังยังมา
แฟนเก่าก็ ก็ก็ก็กับหกก็ขึ้นหกไว้หกสิมานะ
ตอน โอ้ตอนตอนนั้นเพิ่นเสียหกสิบบ่
บ่ได้เสียเลยล่ะ
โอ้ยังยังอยู่บ่
ยังอยู่
โอ้
ยังอยู่ยังอยู่
ยังหาบ่เห็นซื่อๆบ่แม่
ยังอยู่ยังอยู่บัดนั้นอันนั้นมันนั่นยังอะลูกเขาซื้อหมาอย่างมาเลี้ยงก็ก็บ่ได้ผิดกันจักเที่ยดอก
เด้ เออ อืม ครับผม
เออ
เอาอันบัดนี้อัน แม่มั่นใจ
จ้ะ
สองตัวนี้แม่มั่นใจตัวใด
ศูนย์หนึ่งนี่แหละ
ศูนย์หนึ่ง
จ้ะ
เพราะว่ามันมาอยู่ในหกศูนย์หนึ่ง
จ้ะ
อืมอันเก้าเก้าศูนย์หนึ่งนี่เด้แม่อันที่เฮาลงแต่ทีแรกนี่
เก้าเก้าอันเจ้าที่แรกมันเป็นเลขเก่งนะ
โอ
มันบ่แม่นเลขฝัน
้แม่เอามาเก่งเมืองแล้วก็ความฝันแม่มันเป็นจังซี่
จ้ะ
แม่ก็เลยมั่นใจตัวที่ว่า
จ้ะ
วงวงกลมไว้เนาะแม่เนาะ
จ้ะจ้ะ
อืมเอา ที่วงกลมไว้ตัวนี้ให้
อันเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่น้องชายตีให้เจ้ามันเห็น
อืม
ฮอ เพิ่นนั่นเพิ่นว่าหัวน้ำมันเป็นหัวพื้อรือพื้อรือมานะมันมันมันคุณ
อืม อ๋อ ครับโอ
น้ำคุณก็เล้ยว่าเอาตัวนั้นเป็นหกซะ
โอ้หัวน้ำมันมา
เออหัวน้ำมา
โอ้บูรูบูรูบูรูลงมาเลย
มันคุณ เออบูรูบูรูลงมาแล้วบัดทางทางทางหน่อยๆมันก็ไหลจ้วกจ้วกอยู่แต่ว่ามัน้คุณ
อืม โอ โอ้
ตามละที่ละเป็นศูนย์แน่นอน
เป็นศูนย์
จ้ะ
โอ้โหอันนี้ลัทธิไพลัทธิมันเนาะอันนี้ของ
จ้ะ
แม่หยัดเพิ่นลัทธิของเพิ่นจังซั่นเพิ่นก็ตีไปตามที่เพิ่นสังเกตเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ ฟันธงโค้งสุดท้ายของคุณแม่หยัดมื้อนี้ครับ เอฟ ซี ครับ อ่าเลขตัวเก่าก็เอาไว้นำเด้อครับเด้อเพราะว่าคลิปแรกออกไปหันเก้าศูนย์กับหกเจ็ด อัน
อันนี้เลขเก่ง
เออ
บ่บ่แม่นเลขฝัน
ครับเออแต่ว่ามันก็เข้าอยู่กับเลขฝัน
แต่แต่อันงวดงวดงวดสิบสองกับเขาเต็มเต็มนี่แหละอันพ่อใบ
เนื้อเลขฝันก็ได้
เออเออมันเลขเก่งตัวนี้เออสูตรนี้
อืม เอ้าแม่ก็ยังว่าไปซื้ออัน อิหยัง น้ำขวดละพันสองนี่
นั่นละอันอันอันงวดนั้นงวดนั้นมันก็ได้สิบสองเลย
เออก็ฝันคือกันว่าซั่นติ
งวดงวด จ้า
อืม
งวดนั้นล่ะงวดนั้นล่ะมันเข่าเต็มเต็มเลยงวดอันงวดอัน
ครับอืม
อันนี้เลขสูตรนี่ล่ะได้สิบสอง้
เออ โอ ครับผม
มันมันมันมีหนึ่งกับสอง
เออ
บัดนี้หนึ่งกับสองสองนี่ไปบวกกับสามห้ากับหกเออคู่หนึ่งห้ากับหกคู่หนึ่งหนึ่งกับสองงวดนั้นมันออก
โอ้ ครับ
มันโดนมันสิออกใส่กันทีหนึ่ง
โอ้ครับ
อันสูตรนี้วะสูตรที่ฉันจ้ะ
อ่าสูตรนี่แต่ว่ามันกลับมาเขาก็เลขฝัน
มันก็มาเข้าเลขกับเลขฝัน
แม่ก็เลยมั่นใจ
มั่นใจ
ฟันธงโค้งสุดท้าย
ฟันธงโค้งสุดท้ายผัวเก่า <laughs> กลับคืนมา <laughs> แล้วก็ก็
จักจักเปอร์เซ็นต์ก็แม่มั่นใจ
ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์พุ่นละร้อยร้อย
เอาร้อยนึงบ่แม่ เมื่อกี้คือว่าล้านอยู่ซั่น
บ่อันถ้าถ้าถ้าฝันว่าตาย
โอ
สิ้ล้านเลย
โอ้ครับผม
ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
สมมติว่าฝันว่าน้องชายตายจังซี่ก็ซื้อเลยอายุนี่สิบ่บ่เปลี่ยนไปไส
โอ้ ครับผมครับอืม
เออตามหน้าที่
ตามลัทธิ
บ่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 เคยผิดพลาดมันต่อไปแต่ฝันว่าตาย
โอ้ครับผมครับอืมนะ ของแม่ยัดเพิ่นฟันธงกันเด้อครับเด้อโค้งสุดท้ายอ่าแล้วก็สิรอเลขหลานมาอีก
จ้าแล้วรอเลยหลานชาย
หลานไปเที่ยวบ่แม่
ไปเที่ยวกรุงเทพมามื้อนี้ล่ะ
อืมครับผมอืมไปเที่ยวกรุงเทพ
ไปหาพ่อพ่อเพิ่นอยู่กรุงเทพ้
โอ ครับ
พ่อเพิ่นเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
ไม่ยังไกลติ
ไกล
ว่าเป็นนกอืมไก่ขึ้นกินมักชีดาครับซี่ครับฟันธงโค้งสุดท้ายของแม่ยัดแล้วก็ที่รอฟังเลขหลานอีกเพราะว่างวดที่แล้วหลานน้อยบอกเลขสองสี่สี่สองแต่ว่ามีคนเอาสี่สี่จักคนมีแต่เอาสองสี่สี่สอง
บ่บ่บัด บัดโค้งสุดท้ายแกนับที่สี่สี่ห้าสี่หก
โอ้
สามสี่หก
โอ้บัตรมือสุดท้าย
มือสุดท้าย
แกก็นับเด่นของแกงสั่นละ
เออ
บ่มีใคร
บัดนี้ผู้ผู้ผู้ยาเพิ่นได้เขียนไว้เบิดนี่แม่เลขหลานนะซั่น
อ๋อ อ๋อ
บัดนี้ก็ก็สิบ่ซื้อลองบ่ซื้อนำเขาดู
อืม
ถ้าซื้อย่านเขาบ่ถูก
โอ้ครับ
สิ้นเจ้าของบ่
เออร้าน
ย่านหาสิ้นเจ้าของอยู่นะ
ร้านนับให้ถืออยู่แต่ว่าไปออกอายุของลูกสาว
เออออกออกอายุของลูกสาวเลย
ครับ
บัดนี้บัดนี้ตอนตอนตอนร้านร้านนับสองสี่สองสี่เป็นบ่
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่มาสามใบสองสี่มันได้สองสองสี่ศูนย์สองสี่ใบหนึ่งมันบ่ล่ะ
อืม เออเออ
บัดนี้ฉันเลยมานอนยามขึ้นฝันเกี่ยวเขาเลย
เออ
เพราะว่าเขาแก่สังกะสีมาให้
เออนั่นแหละ
มาถามมาปุ๊บมาถามคุณวิลาสินีอยู่ไสนะครับว่าซั่นอยู่หลังบ้านเจ้าว่าซั่นเขาก็เลยเนี่ยป้าแกไม่เหี่ยวกระดอกกระเดียแต่สังกะสีเพิ่นน่ะซั่นว่า
เออ เออ
บัดไปสังเกตเบิ่งรถซุ่มมันนั่นแหม่รถอันซุ่มอันที่เขาเจ้าแก่ดินหกล้อซุ่มนั่นแหม่
ครับ
โอ้บัดได้เทียดโอ้นึกว่ามันมีมันมีตั้งแต่รถอันสิบล้ออันหัวขาวๆ
เออที่จริงแล้วเขาแกมาให้คือว่าเฮาไปเอาเลขบ่เบิดทุกตัว
จ้ะ
เขาก็เอาสี่มาให้อีกอยู่กับหกล้อกับสี่หกหกสี่มาอีกอยู่เอาสี่มาให้อีกอยู่
เออ นั่นแล้ว เขามาให้บ้านนี้ลูกสาวมาสี่สิบหก
เออสังกะสีกะสีอยู่แล้วผมก็ยังว่ามันสิบ่เป็นสี่บ่สังกะสีอยู่อืม
นั่นเนาะ จังว่าจังว่าวันนี้จังว่าพอไหวว่าองได้ก็ไปน้ำเล่ารถจะดอกว่าตามที่จริง
<laughs> ครับ
ตามที่จริงเราเราตีแม่นนี้ดีเด้สนว่ากับน้องได้ว่าตีแม่นนี้ดีเด้สนว่า
เออ ครับ ครับ เอาอันนี้ก็คือโค้งสุดท้ายของแม่ยัดครับเอ
เออ
ซี ครับวงกลมให้สามตัวบนสองตัวล่างเนาะครับเนาะ
เนาะ
อ่าแม่ยัดเพิ่นเน้นไปหกศูนย์หนึ่งอ่าเลขสองตัวศูนย์หนึ่งนะครับเด้อเอาหัวขึ้นหัวลงเก้าศูนย์ศูนย์เก้าหกศูนย์ศูนย์หกครับ เอ ซี ครับอย่าลืมหกเจ็ดนี่แม่นเอียงเกาะลืม
เลขเก่ง
อ่ะตรงกับอายุเพิ่นเพิ่นว่าไงเกาะ
ตรงกับอายุแฟนเก่า
โอ้แฟนเก่าผู้มาหา
ผู้มาหาได้หกสิบเจ็ดปี
ครับ หกสิบเจ็ดปีครับ เอฟ ซี ครับอืมกับตรงกับเลขกิ่งของเพิ่นอีกครับเอาสำหรับคลิปนี้โค้งสุดท้ายของคุณแม่เนาะครับเนาะฟันธงครับ
จ้ะ
เอฟ ซี ครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พอกันไม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ